สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับ Ody Channel กันอีกครั้งครับแล้วก็เหมือนเดิมครับ N B A ทู เค สิบเก้า กับหมด MyCareer เหมือนเดิมครับก็ หลังจากตอนที่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยครับเดี๋ยวเราดูก่อนว่าต้องเจอใครต่อครับ ก็อันนี้ไปเจอไปแล้วใช่ไหมมาเป็นอะไรนะนี่นี่นี่นิวออร์ลีนนิวออร์ลีนกับเมมฟิสใช่ไหมครับก็สองทีมนี้เราก็เจอครบแล้วครับแล้วก็ข้ามมาเป็นมิลวอกกี้ครับอ่าอีกหนึ่งทีมจากฝั่ง East ครับเนี่ย ไปเจออะไรนะ จิอานิส อันเทเตคุมโปเออชื่อแม่งเรียกยากชิบหาย นะแล้วก็ฟีนิกซ์ซันนี่เจอครบแล้วครับคลิปเปอร์ก็เจอครบแล้วเดนเวอร์เนี่ยผมไปย้อนดูมาแล้วเราเจอแค่หนึ่งครั้งครับแต่ว่าเราเปิดบ้านครับเราเปิดบ้านเจอกับเดนเวอร์แล้วผมเลื่อนไปดูเนี่ยไม่เจอเดนเวอร์อีกทีหนึ่งแล้วก็เลยสงสัยว่า ไปไปไปเล่นบ้านเขาตอนไหนครับซึ่งก็คือตอนที่มันที่มันข้ามไปนั่นเองครับที่มันข้ามไปสิบกว่าเกมตอนนั้นนะครับคือเราเจอกับเดนเวอร์ไปแล้วครับเพราะฉะนั้นเดนเวอร์นี้ผมก็ข้ามเหมือนกันนะเพราะว่า ถือว่าเราเปิดบ้านรับเขามาแล้วครับก็เดี๋ยวอาจจะตอนนี้ก็จะคือไปเจอกับบอสตันเลยครับเออสองทีมดังจากฝั่ง East ครับ ก็ เป็นมิลวอกกี้นะครับตอนนี้นะครับคลิปนี้นะจะเป็นเอ่อมิลวอกกี้ครับแล้วก็ข้ามมาบอสตันเลยครับ อีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียวเราก็จะได้เข้าเพย์ออฟแล้วครับก็อีกนิดเดียวครับอดใจรอกันหน่อยครับจะได้เข้าไปลุยกันเพย์ออฟแล้วครับ โอเคเดี๋ยวนี้เราเล่นเกมแรกกันก่อนเลยดีกว่าครับไปเจอเปิดบ้านครับต้อนรับการมาเยือนของมิลวอกกี้บัคครับไปลุยกันเลย เฮ้ยได้คุยว่ะ
Yo, Giannis.
เฮ้ย
Hey, what's up, man?
เรียกไม่หันเหรอ
I know, uh, I know we're warming up, but I just want to say uh, it's nice to finally meet you. I've been
เออได้เจอสักที
You got some crazy skills, bro.
Thank you, I appreciate it.
Yeah, yeah. I mean, I'm sure you're curious about me too, right?
Uh, no, actually.
Oh,
uh, I mean, <laughs> you know, I'm just trying to stay focused in the game.
No, no, I, I totally understand. I just, you know, wanted to introduce myself. You know, my name's A I.
เออ
Got drafted from China.
กูดังขนาดนี้มึงไม่เจอกูได้ไงวะ มึงไม่รู้จักกูได้ไง
No, not at all.
Okay. Well, uh, you know what? After this game, maybe we could uh, hang out sometime, you know? Maybe uh
เอ้ยชวน hang out อย่างเดียวเลยวะ
I got a nice full court.
Okay, I'll, I'll, I'll talk to you after the game. After you get this L.
After after I get the what?
L. I'm come talk to you. Okay?
That, does L stand for
Lose.
Oh, okay.
เออได้ดิเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
I'm gonna go warm up. I'll see you. I'll see you soon. I'll see you on the court, bro.
I'll see you.
เออได้เดี๋ยวมึงเจอกู มาเข้าสนามลุยกันเลยครับเออแหมต้น ต้นเกมก่อนลงสนามนี่ตอน warm up ก็ได้ไปคุยกับอันเตคุโป้นิดหน่อยครับ มาเดี๋ยวลุยเลยเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงรู้จักกูเลยมึงรู้จักกูเลยอะ
Did not rise to the occasion, especially on the defensive side.
นี่ไงรู้จักยังอืม รู้จักกูยังกูอะแชมป์ Slam Dunk Contest เว้ย
Brook Lopez is out there with Ilyasova, and it's Brogdon in at the one.
นี่ไงรู้จักกูไหมรู้จักกูไหม
During the regular year, but one.
รู้จักกูไหมมึงรู้จักกูไหมอืม
And showing a good
ชมไฮไลท์เต็มกันเลยครับอืมเป็นไง steal บอลมาลูกนี้ครับ
off to the races.
จัด alley-oop เลยครับนี่เป็นไง
Want to cash in on these extra possessions.
โอ้
Ilyasova a screen. Lopez passes to Antetokounmpo. Ball's
นี่ไงโดนกูอีกแล้วโดนกูอีกแล้ว
Passes it to McGee. Here's A I. The shot
นี่ไงโดนกูอีกแล้วเป็นไงสามลูกติดรู้จักกูยังอ่ะหืม
Antetokounmpo passes to Middleton. Here's Lopez. That one
โอ้โหมันคว้าบอลไม่เจอว่ะเมื่อกี้แม่งมันทำบอลหลุดมือนะแต่เพื่อนเราคว้าบอลไม่ได้ครับ
Lopez sets a screen for Brogdon. Off the screen. And that one hits back iron.
โอ้โหมาหนึ่งหนึ่งเลยดีกว่ามา floater โชว์ไปทีนี่เป็นไงแม่เป็นไงเนี่ยจะมายืนดักสกรีนจะเอา charging นี่ floater ใส่แม่งเลย
Said they're a physical team and they bring a lot of intensity. If we don't respond when they push us, we'll just get bullied all
เลบอนเล่นแม่งเลยโอ้โห jump shoot ว่ะสวย
All right, thank you, David.
เราได้มาอีกหนึ่งอาทิตย์แล้วอุ้ยแล้ว
This is the kind of start they were hoping for.
ลืมปรับเวลาอีกแล้วโถเอ้ยอะไรของ กูวะ เนี่ยอืม
Bucks trail by eight. Kicks it to Lopez.
ไป อีกจะคลิปหนึ่งแล้วกันครับเหมือนเดิมครับไฮไลท์ผมเดี่ยวๆคนเดียวไปครับเกมนี้
Outside, Antetokounmpo. Ilyasova. Here's Antetokounmpo. Milwaukee, no good that time either. And here's Los Angeles.
เลบอน ทำอะไรหน่อย ไหม
They've gone on a ten two run,
สวยสอง assist แล้วมา
Good.
เดี๋ยวเกมนี้กูจะเอาให้เดือดๆเลยเอาให้แม่งแบบว่า รู้จักแบบ
Bucks have gone one of three from the field to start this one so far.
จำฝังใจ ไม่มีลืม
And Milwaukee.
Deserving candidate. Uh, any other outcome than him lifting that Rookie of the Year trophy, and, and I'd be shocked.
ยิงแสกหน้าแม่งเลยนี่ไง
I don't know what more he could have done
เป็นไง กูบอกเลยเกมนี้มึงล้าว
One amazing performance after another.
กูเล่นมึงให้ยับ
He is getting it done. Time.
Los Angeles leading by eight. A I outside. That falls.
สวยเป็น ไง
Nice feed that time from Ball.
วิ่งไป layup ใส่โลเปสครับลูก
And that's thirteen points for A I.
นี้โอ้โห quarter แรกก็เดือดซะแล้ว
And how about six of eight? Focus. Basketball and his family are his sole preoccupation.
โดนไอ้ศาสตร์เป็นไงโดนทั้งเขาเรียกว่าโดนทั้งขึ้นทั้งล่อง
Ball leading the way.
โดนทั้งขึ้นทั้งล่อง
And
โดนทั้งขึ้นทั้งล่องโดนทั้งขึ้นทั้งล่อง
got off the mark. And the Lakers will go the other way with it.
เลบอน
This game against Milwaukee here.
เฮ้ยอะไรวะนะ
It's their first look at the Bucks.
Yeah, interconference matchup.
ลงสวย
Two, two teams that'll see each other only twice.
เป็นไง ยาวไปยาวไป
At the bigs who can control that kind of part of their game. Who, who comes to mind for you?
เออสวยบอลตอนแรกว่าจะถอยหลังไปยิงสามครับตัว
And already with a commanding lead, a terrific
มันวิ่งเข้ามาแล้วก็เลยกดใส่ไปเลยดีกว่าครับโอ้โหแล้วก็ดังทับ
offensive performance.
ไปลูกนี้
Oh, okay, you've done your job so far.
Middleton
เฮ้ยเกินไป
And again, the Bucks miss. Los Angeles leading by sixteen.
โอ้โห จอดยิงขนาดนี้ มัน มันไม่ลงก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว เอาจริง
His shooting dirty screen set for him that time, and he doesn't fool around, just straight to the rim for the finish.
No way for his man to get
ๆไอ้บอลโอ้โห
Over and five pick if you ask me. He probably was dissed for being a three-year player at Utah, but that time in college allowed him to
โอ้ยสวยจัด สวยจัดเลยโอ้โหเลบอนสกรีนให้ลูกนี้หลุดเลยครับ เรียกมันสกรีนแล้วกะว่าถ้าเลบอนโล่งจะยัดให้เลบอนครับแต่กลายเป็นว่าเราโล่งครับแล้วก็ดังเข้าไป
Always been a threat to make the finals. Magic Johnson knows that. Uh, he was always a threat to make the finals.
สวยโอ้ยเกือบแล้วนึกว่าจะโดนตัดบอลแล้วครับเมื่อกี้กดขอบอลมาครับแต่ยังดีว่าฟ้ามาทันแล้วก็ layup ลงไป
Was all business. He scored forty points, and that was just the start of it.
คุสมาสวยโอ้โหเรายัดไปได้แต่ฟาวลงฟาวลงครับเออแจ๋วว่ะ
In the driver's seat.
They set the pick. Ball kicks to A.
ต้องลง สวยโอ้โหตุ้มตุ้มต่ำต่ำว่าจะลงไหม <laughs> มันไม่เขียวครับ
Ball with the rebound. Ball's got his third rebound on the night. Here's Kuzma.
สวยแม่ขอบอลตั้งแต่ที่วิ่งหลุดแล้วไม่ยอมให้แหมไม่งั้นนะนะได้ส่งแอร์ให้สวยๆแล้ว
Bigger if he getting all those gifts. They took advantage. Turnovers don't mean anything unless you turn them into points.
แบ็กกี้
McGee.
สวยเอาเว้ย ปั่น assist ให้ได้สัก สิบห้า ไปเลยครับ เอาเอาตังค์จากสปอนเซอร์หน่อยครับ ยังไม่เคยทำได้เลยครับ ต้องลองดูหน่อยครับ
For scoring.
Against Ball. The shot by Brogdon, no good. Los Angeles has gotten out from three-point
ไอ้จอร์จ
second quarter,
โอ้โหโล่งขนาดนี้
five from downtown.
สวย
That's good.
จังหวะมึงหน้าแบบว่าไม่น่าเข้าก็เข้าเนาะไอ้ห่าอันเต้เตคุมโป้มันอยู่ข้างในแล้ววิ่งเข้าไปสู้กันอย่างนั้น
Pretty solid. Ball kicks to A I. To the inside.
เฮ้ยคุสมาสวยเอาเว้ยเอาเว้ยแปด assist แล้วเว้ย
A I outside. Down
ตะกี้สู้ได้ไหมสู้ได้โธ่เอ้ยเอาเว้ยอีกลูกเดียวครับเราจะ double double ครับ
On a roll.
There's thirty-seven seconds left now.
โอ้โล่งจัดเลยลอนโซ่
With a wide open look.
ไม่ลงนะหน้าดู <laughs> ไม่ลงนะหน้าดูสิบ assist เรียบร้อยครับขาดอีกแค่ห้า assist เท่านั้นครับ
A I outside.
Kuzma with a screen on Antetokounmpo.
อุ้ยหลุด เลย
A I passes to Kuzma.
สวยอ้าวแล้ว
He got right to the cup using that screen.
กูเห็นมึงทำท่าจะขึ้นไปดังแล้ว แล้วคือยังไงมึงขยับไปชิง
Kuzma's got fifteen.
แป้น
And it only takes a
The shot by Brogdon, no good.
You can see he just rushed that a little bit.
โอ้โล่งขนาด
Lost the focus out there.
นี้ โล่งขนาดนี้ไม่ลงก็บ้าแล้ว แต่ไม่ลงหลายลูกอยู่ครับ
He can take
Downtown since halftime. A I outside,
กูสมา
looking for Kuzma.
โอ้โห
He gets it there.
สวยๆครับเออสิบสอง
And
assist ว่ะ
alley-oop jam.
ได้ตังค์แล้ว ครับได้ตังค์มา
These are shots Kuzma will take all day.
หนึ่งเปาะแล้วครับ เดี๋ยวรอ
He's very confident in his ability to score.
สิบห้า assist เลยครับจะได้ชุดใหญ่ ครับจากเอ่อไน
And that was an unleashed chaos moment in for Los Angeles.
กี้มั้ง
They've gone four of seven to get things started here in the second half. Harris kicks to A I.
ยิงแสกหน้าเทเทคุม โป
The basket good off the assist from Corey Harris.
อื มแม่งทั้งเดี๋ยวมีทั้งลงทั้งไม่ลงครับ
Harris has got three assists tonight.
<laughs> เมื่อกี้ไม่ลงครับ ยิงแสก หน้าไปทีแล้ว
He has got to do something to take away his three-point shots.
ไม่ลงครับเพิ่ง มาลงกับลูกนี้ ครับ
He's been not.
ไอ้เหี้ยจ่ายผิดอีกแล้วจะ
Following this game, they hit the road to challenge the Suns in Phoenix.
จ่ายเลบอน ลงต้องยิง
That'll be just one game
สวย
from home for them.
ลงต้องยิง ลงต้องยิง
He with very little pressure
เอ อ
on their perimeter.
I mean, he's determined to prevent the lead from getting any bigger.
Out to A I.
ลงก็ต้องยิง
Good, and the assist goes to James.
เนี่ยมันไม่เขียวอะแล้วแบบเราก็ ไม่รู้มันจะลงไม่ลงเนาะไอ้ห่า
twenty-three points for A I.
And defensive.
LeBron's got his fifth rebound right now in the game.
ลอนโด
Here's Rondo, and they cash in right away with the quick shot.
สวย ดึงตัวประกบ เราออกมาครับให้ข้างในมันโล่งนิดนึงแล้ว จ่ายลอนโดเข้าไปลูกนี้
Rondo's got five.
And, you know, he's proven to be capable at, at sinking that mid-range jump shot.
แม่ เสียดาย หลอดเทคโอเวอร์ผมหาย ไปเลยครับแม่ ไปเสีย turnover ครับจ่ายพลาดครับ
Uh, Rondo.
On Muhammad. James sets the screen for A I.
เอาลงฟาวล
And count it, and a chance for one more at the free throw line.
ย ฟาวลงเฮ้ยแม่ง โอ้มันมาช่วยเรา
Look, he's driven them to this lead,
พยุงดึงดึงมันดึง
and it doesn't look like he's gonna ease up until the final whistle.
ตัวเราขึ้นเลยครับเฮ้ย เจ๋งว่ะ ฝั่งตรงข้ามกันนะครับเมื่อ กี้
This is his second up. Muhammad, no luck.
Does well to burrow his way into the post, but loses his touch on the finish.
ลงขนาด นี้เอ
And a wide open look for A I.
อ
Cans it from downtown.
ต้อง ถลำเข้าไปเมื่อกี้ต้องเดิน ถอยออกมา
A I's got fifty-one.
He always wants to give him some numbers, and tonight he's giving them plenty.
ต้อง เดินถอยออกมา เรียกว่าถอยห่าง ถอยห่าง
Finish uh, the most basic possible. Floats it up for A I.
สวย
And
เห็นรันเวย์ครับ
alley-oop jam.
แล้วกดขอบอลไปลูกนี้โอ้โหได้
Rondo just knows how to
alley-oop สวยๆมาเลยครับวันนี้
has that exception.
What does it mean to you?
It means it's the truth. When I got to the N B A as a rookie, the thing that amazed me the most was that I was already part of the team.
เฮ้ยสวย โอ้โห ไม่ได้ assist ตั้งนานครับ
There was no
แม่หมายถึงว่าใช้ระยะ เวลาจาก
having to, <laughs> to,
assist ลูก
to be um,
ก่อนหน้านี้มาลูกนี้ครับ
kind of welcomed in. You are welcomed in once you're part of the N B A.
สักพัก ใหญ่ๆเลยครับ แม่ก็จะได้ assist อีกลูกนึงครับเอาละอีกลูกเดียวครับอีกลูกเดียว
Guys want to see you do well.
Shot clock at six.
อุ้ยมาอุ้ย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 เอาแล้ว เอาคุมโป้เจ็บครับเมื่อกี้นี้ เลบอนตีบอลไปทีนึงครับเมื่อกี้นี้ที่ที่ลูกที่วิ่งมาชูตเนี่ยนะครับ แล้วโอ้โหจะเป็นอะไรเยอะป่ะครับนี่เดี๋ยวต้องดูรอดู report ตอนท้ายครับว่ามีอะไรเปล่าครับ โอ้โหเลบอนไปตีกันเตะคุมโป้ครับ เป็นไร โอ้โหเจ็บเลยครับเดินกุมแขนออกนอกสนามไปเลยครับแม่เลบอนนะเลบอน
Of urban society just because you were blessed with the talent to play basketball.
สวย triple double ว่ะ
Just because we made it doesn't mean that our friends and family are out of those situations. We're not in a bubble in which we don't see.
ลูกนี้ขอเลบอนสวย เมื่อกี้เรา rebound มาครับแล้วก็ assist ได้ครับเรียบร้อยครับสิบห้า assist ครับ กับอีก สิบ rebound ครับโอ้โหเป็นไง triple double เดี๋ยวว่ะ
The sheer volume of three-pointers was the deciding factor tonight.
สวยโอ้โห มันอะไรกันขนาดนั้น มันจะอะไรขนาดนั้น
A night tonight it was for A I.
He's had an effect on every part of this game. A triple-double. What more can you say? It's been a
เอา dunk ทิ้งท้ายไปเลยลูกท้ายพอดีครับแฮ่แหวกเข้ามาลูกนี้แล้วก็ dunk ทิ้งท้ายครับเรียก dunk ทิ้งท้าย เอารับก็จบไปครับหนึ่งร้อยห้าสิบสี่คะแนนต่อเก้าสิบเก้าคะแนนครับโอ้โหเราชนะแบบขาดลอยครับ แล้วก็วันนี้เราได้ทั้งสิบห้า assist ครับอย่างที่ไม่เคยได้มาก่อนนะเออเพราะว่าพอจะได้จะได้แล้วแม่งตัดเราออกทุกทีครับแล้วก็ได้ triple double ด้วยครับสิบ rebound ครับลูกนี้โอ้โหสุดยอดครับ แล้วก็มีการบาดเจ็บของอันเตเตคุโปเกิดขึ้นครับจากการตีบอลของเลบอนครับ แล้วคือไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อเดี๋ยวต้องออกไปดู report ครับว่าเจ็บนานหรือเปล่าเพราะเดี๋ยวเรามีคิวเจอกับมิวอกกี้อีกทีที่บ้านเขาครับ ก็อยากเจอคุมโป้ครับไม่งั้นมันจะเล่นเล่นง่ายไปครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูสรุปกันตอนท้ายครับ อืมเกรด A ครับวันนี้เสียดายไม่ A บวกนะอืมหกสิบสามแต้มครับสิบ rebound สิบห้า assist
There's a guy I'm looking for, A I.
Yo, what's up, man?
I uh, got you lined up for an interview, if that's okay.
Oh, yeah, let's do it.
มันจะต้องสัมภาษณ์อยู่แล้วเล่นกันเดือดขนาดนี้ใครอะ ถ้ากดอย่างนี้มันจะข้ามข้ามข้ามตอนไหนวะ อ๋อโอเค
The two K Sports Post-Game Show.
And we welcome you back.
This is Shaq. Another double-double for you tonight.
Double double เฮีย triple double.
How are you able to control things on the offensive
พูดซีซัวอีกแล้ว
with this level of consistency?
อันนี้ต้องทีมว่ะ
Well, a lot of what makes me look good is the system that we play in. You know, I don't really have to overthink possessions. I know my guys are gonna be uh, screening and cutting, and as long as we make the same reads, all I gotta do is deliver the pass on time, and they take care of the rest. <laughs> It's a really easy team to play on.
You keep playing like that, buddy, you're gonna win many championships. Good luck to you, son.
That's the plan.
<laughs> And that'll wrap things up. Thank you for joining us.
อ่ะก็ไม่ค่อยมีอะไรครับก็ใช้สัมภาษณ์ครับเหมือนเดิมครับปกติครับถามนู่นถามนี่ครับ
Thanks, man. See ya.
ไปเดี๋ยวเราไปต่อที่เกมเออเออเมื่อกี้เมื่อกี้แฟนคลับถึงถึงล้านครับถึงล้านแล้วมั้ง ก็จะเป็นส่วนใหม่อ่านี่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 ถึงล้านแล้วโอเค เดี๋ยวมาดูใน endorsement หน่อยครับ เมื่อกี้เอาเป็นของ Foot Locker ครับ เนี่ยผมงงอันนี้เว้ย ยี่สิบแต้มใช่ไหมยี่สิบ point สิบห้า assist เกม คือเมื่อกี้ผมก็ได้สิบห้า assist แต้มผมเกินอยู่แล้วแต่ผมไม่เห็นได้ตังค์หนึ่งร้อยห้าสิบบาทหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญเนี่ยจากไนกี้เลยครับ จะมีเห็นแค่จาก Gatorade กับ Foot Locker ครับ ได้จาก Gatorade มาครับได้จาก Gatorade แทนแล้วก็ได้จาก Foot Locker ครับ เลเวลสาม contract มา สวย ต่อไปเป็นของอะไร Gatorade ล้านสาม โอเค อ่ะเดี๋ยวข้ามเลยแล้วกันครับไปเจอกันอีกทีก็สนามบ้านเราครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบอสตันเซลติกครับไปข้ามเลยครับ
Meaningful.
มาต่อกันอีกหนึ่งเกมครับสำหรับคลิป
You know,
นี้นะไม่ลืมนะรอบนี้ไม่ลืมนะปรับ
Boys, nice in the locker room right before the All-Star break and say, everybody go home, relax, have as much fun as you can, because when you get back, it's all on
เวลาแล้ว <laughs> โอเคเต็ม ที่ครับวันนี้ เอา ชิบหายปรับกล้อง ผิดโทษโทษเปลี่ยนก่อน
do is have the same focus and intensity and excitement and passion that you
อ่ะมาเรียบร้อยแล้วครับเกมที่แล้วผมลองเล่น มุมกล้องแบบเมื่อกี้ดูครับก็
coming into training camp.
จริงๆก็ก็พอเล่นได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าถนัดแบบนี้
Do not have that going out of the All-Star break into that postseason run, then your team really is being set up for failure.
มากกว่าครับ โอ้ย สวยลอนโซ่เกือบไปครับแต่
It's all about energy and your mind frame at that moment.
เราเสีย turnover ไป แล้วเมื่อกี้ครับ แม่
That's
Now the opening lineup for Boston. Irving at point with Brown to his side. They're at the backcourt. Hayward out there with Williams.
เอาโอ้โหแล้วเมื่อกี้กูต้อง
And it's Horford at the five down low.
rebound ได้แล้วแล้ว
What an athletic play from Brown, showing off his man high
บอลมัน ไปกระเด้งทีหนึ่งครับ และตัวประกบเรามันกลายเป็นว่ามันโล่งไปเลยครับโอ้
Irving against Ball. Connects on the seventeen footer.
โอ้โหเออร์วิ่งครับจำ ชูตลงไปลูกนี้
Irving's got his first points of the night.
โอ้โหวันนี้ เปิดตัวได้ไม่ค่อย
You gotta know that Irving is an excellent mid.
ดีครับ
Called in by Los Angeles. Their last encounter was in Boston, where they were able to handle the Celtics.
โอ้โหสวยครับคูสมาวิ่งตรงกลางลูกนี้
For them when these two teams squared off last.
ลอนโซ บอลนะครับจ่าย เข้าไปแต้มเท่าครับสี่ต่อสี่
They got scoring.
The points just kept coming.
Here is Hayward after the basket by the Lakers. It's good from long range.
โอ้โหใครเฮเวิร์ดครับ
Hayward's got himself going there.
สามแต้มลงไปลูก
His first points of the game, and the Celtics leading by three.
นี้
I mean, you talk about the mystique and the aura in Los Angeles.
โอ้โห โดนครับสามแต้มสองลูก
The Lakers are undoubtedly
ติดแล้วครับวันนี้
In at the four spot. That's who's in the game for the Lakers. Kuzma with the screen for A I.
เออ เอาแล้วอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยบ้าปะเนี่ย
Just over one minute has passed here in the second quarter.
โอ้ อะไรเล่นอะไรของมึงวะ
He gets it to
Anyone could have expected.
just two to shoot. And Hayward gets it to go.
โอ้ โหโดนไปครับเฮเวิร์ดครับชูตอีก แล้วครับโอ้แต้มโดนนำอยู่ครับสิบกว่า
Well, early in his career, the mid-range area, that's where Hayward did most of his damage
แต้มครับแล้วก็ แหมเล่น ไม่ได้เรื่องเลยครับวันนี้
Spell for sure.
And on our sideline, our reporter, David Aldridge.
Hi, Kevin. Well, A I In their last time out against the Nuggets was
เออ แม่
In this league, he's very active with his hands. And on defense, you know he's always gonna get a handful of steals, but he's not the most efficient scorer.
โอ้โหสวยมากลูก นี้ โอ้ยอะไรกันวะเนี่ย
Are you kidding me with that pass? Okay, Kyrie, that one made my day.
Ball with the bucket.
โอ้ย สวยเว้ยลอนโซ่ดีดีดี
We're just over two.
Caldwell Pope just has unreal timing on defense. If you put up something soft, he's gonna send it back.
เค ซีพี
Takes the three. Score the basket.
สวย
Nice shot after missing his first attempt.
โอ้ โหแต่ว่าวันนี้รู้สึก จะบูดครับ
That's too much space to give him out there.
ยิงมาสี่ลูกแล้วยังไม่ลงเลยครับสามแต้ม
A moment now. Kuzma sets a screen. Caldwell Pope kicks to A I.
โอ้สองแต้มอีก ไม่ลงอีกไอ้
And he overshot that one, missing.
เหี้ยมึงบ้าไปแล้ว
No doubt he's struggling right now from the field. Let's see if he can get it going this quarter.
โอ้ยยังชูไม่ลงเลยดู field goal ครับสอง
He has a very good pull-up jumper.
แปดครับโอ้ทุเรศ มากครับเกมนี้
Hayward doesn't lose his touch when he's
Target from three-point range.
as off the mark as he has been. They're a little lucky to be in front.
โอ้ยลอนโซ่ว่ะวันนี้
You gotta love the intelligence of K G.
เอ อโหแต้มไล่มาแล้วครับเหลือ แค่สี่แต้มจะ
Understands the game like few others.
ตามทันครับ
Down outside. Five to shoot. Horford kicks to Hayward.
มึงวิ่งเข้าไปสิมึงติด เหี้ยอะไรอยู่แล้วโธ่เอ้
Wants to get it to Brown and does. Two points.
ย
That one goes tonight.
And Brown is just utilizing his athleticism yet again. I mean, this time from the interior, though, he just seemingly
เออ ชูดแม่งเข้าไปเลยหมั่นไส้แล้วเดี๋ยวกูชูดก็จุยเลยเดี๋ยวก่อน
something going wrong.
forty-six seconds left in the first half. Here's A I.
เฮ้ยเลบอยมึงจะมาวิ่งขวางกูทำไมแล้ว
And again, Porzingis with the triple. And now let's check out the lineups courtesy of Gatorade, all fueled up and ready to go for the second half of basketball.
โอ้โหเอาฮอฟฟอร์ดแม่งยิง สามว่ะ
On the court for the Celtics,
โอ้โดนทิ้งห่างไปครับแต่ว่าไม่ไม่เยอะครับแค่สี่สามห้าแต้มครับ
filling out the wings, it's Brown and Hayward. Williams is out there with Horford, and it's Irving at the one spot.
ยิงแม่งเลยเอาลงดิเออ มา
And if there was ever a guy who was more
ตั้งลำ ตั้ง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 ศูนย์กัน ใหม่
than what is
Outside Williams. It's Brown on the wing.
เฮ้ยเฮียเหวอว่ะ
He's guarded by A I.
โอ้โห โดนมันโยกหลอกครับเมื่อกี้
Uh, and,
Brown inside, working on A I. And the basket by Horford.
อุ้ยแหม
solid start to the half for them.
โดนอีกแล้วครับฮอฟฟอร์ดแม่ แต้มจะทันจะทันมันโดนห่างเงี้ยครับ
Three or four from the field.
The Lake. Back to LeBron. Five on the clock.
สวย
Fires for three.
เอ
That's in the Celtic lead is cut down now to just four points with the basket from A I.
อแม่งวิ่งอ้อมหลังเลย บอลครับ เฮ้ย
Boston's James pulls it down.
Boy, he has been cold for a while now.
And it's sad because the team relies on him to be the threat offensively.
สวยลอนโซ่เอาเว้ย เอาเว้ย
When
ตามเว้ย
that makes them a much more dynamic offense.
The Celtics have gone three of five to start the second half, developing a nice rhythm out
โอ้โหนิด
there. And the dunk by Brown.
นิดเดียว ครับเกือบแล้วครับเกือบโดนแล้ว
And Irving is comfortable running the offense.
นิดเดียวครับ
Him a good look.
Every year there seem to be a few rookies, C-Webb, who immediately show that they should have been drafted a lot higher.
ยิง ใส่หน้าเออร์วิ่ง
Why is there the difficulty in placing these guys?
สวย เออให้มันได้อย่างนี้นี่ วะชูดอะ
For the lead.
สวย
And A I gets it to go on the assist from Stevenson.
ดี มา เทคโอเวอร์หน่อยครับท้าย quarter สาม
A I's got eight of their eleven shots to drop since the break. A great third quarter for them offensively. And yes, it's good.
โดน floater แบบนี้ผมงง เปลี่ยนตัวครับ
Rozier's got it all tied up now for Boston.
เมื่อกี้ เปลี่ยนผิดตัวครับ
Playing big.
An attitude, a way of life. You can't let people see you back down, or, or they take it as a sign of weakness.
เอาโถ
You expect that treatment.
กะจะให้เลบอนมันมุด เข้าไปแล้วดังครับเห็นโล่งๆเมื่อกี้นี้
And that one's good, James.
And they're scoring much more
กลายเป็น ปล่อย floater ตรงกลางไปครับ
efficiently here in the second half, and they've gotten that field goal percentage
เอาเอาอะไรวะนะเอ้าเมื่อกี้กูก็เปลี่ยน
above fifty.
ตัวอยู่ไม่ใช่เหรอวะ
Morris really rises up for these jams, making no mistake as he finishes with authority.
ทำไมไม่ไปวะ โอ้
Second difference between the shot clock and the game clock. Back to A I.
มาดิ เอ
Blanketed by McGee,
อมาคัส สมาร์ทครับ
to the rim for the layup.
ขึ้นสู้กับเราเมื่อกี้ นี้
A I's got the lead up to two. Is set to get rolling. It's been a close battle to this point. And Stevenson is out there with Ingram. And it's LeBron James.
เฮ้ยเจ็บแม่ เป็นไงเป็นไงพลังแห่ง
Then there's Harris. And it's A I in at the two spot.
เลบอนครับเอออยากได้ assist ต้อง
That's the Laker five.
จ่ายให้เลบอนเดียว ครับ
No one commands more attention from the defense.
เฮ้ยนั่นเนี่ยก็กด X ไม่ได้ เป็นไรวะ
But LeBron knows how to beat it. I mean, he can do it in a variety of ways.
เอ้า แล้วทำไม กูกดเปลี่ยนตัวไม่ได้วะ
Outside, Smart. Horford in the post.
เออแล้ว ผมงงว่ะผมกดเปลี่ยนตัวไม่ได้ว่ะมัน
He's guarded by Stevenson.
เป็นส้นตีนอะไรวะ
Horford's shot is good. Horford's got sixteen points here in the second half.
จะกด X กด ส่งกดได้เว้ยแต่
The Lakers shooting fifty-two percent from the floor.
คือกดเนี่ยกด X กดส่งกด ได้แต่คือกดเปลี่ยนตัวกดไม่ได้
Nice work so far from them. Ingram outside. Over to Horford with the rebound. Horford's got four rebounds now tonight. To the inside. And Smart with the basket on the assist by Hayward.
โอ้โหแล้ว เมื่อกี้มึงมา ขวางกูทำไม อีกวะ ขวางไม่พอเสือกตบไม่
And the Celtics lead by two.
โดนอีก
He kicks to A I. Harris passes to A I. Out to Harris. Lakers passing it around.
ต้องโดนแล้วเออ
Really left alone that time.
แม่ ง
And now it's our Hall of Famer, David Aldridge.
Hey guys, well, I was able to listen in on what Brad Stevens was talking about with his players. They have been getting killed from long range tonight, and he said we can't lose track of their shooters.
เฮ้ยชิบหายแล้วมัวแต่จะ เข้าไปรอช่วยข้างในครับ อุ้ยโดนสามเลยแล้วแต้มแหมมาสูสีอีกแล้วครับ
Overpacking the lane, and we're leaving them wide open. Guys will see if they can make the adjustment.
Thank you, David. Ball kicks to A I.
เฮ้ยสองแต้ม
That falls.
โธ่ เอ้
Nice feed that time from Ball.
ยสอง แต้มว่ะไม่งั้นก็ได้นำแล้ว หนึ่ง
Ball's got assist number five. Gotten the three-point bug tonight. They've taken fifteen shots outside the arc.
อุ้ยนิดเดียว
Six of fifteen. L A's gotten just one of four three-pointers to go down for them here in the fourth.
สวย ดี
Nailed from three-point land.
เอา เว้ยเอาเว้ย
They've been tremendous from beyond the arc. It's a shift from what they did in the first two quarters.
Irving passes to Brown. Uses the glass to finish the
โอ้โห ไม่น่านะลูกนี้
A gigantic bucket.
ไม่น่าโดนนะครับปิดดีแล้วนะ
Brown stepping into the tough to hit that shot when the D is all over you like that.
Over in the corner, Brown
อุ้ยทำหายแล้วโดดวืด
to take the lead.
ฮึบ อื
Foul call that time on the way up.
ม
That'll give him two chances at the free throw line here.
And Brown is just an exceptional player. Really love whenever he's Shows off his athletic.
That's good, going one of two from the line, and that passes it to James.
เลบอน สวย นี่ลูกสุดท้ายให้เลบอนปิดครับ เออแหมแต่จริงๆก็อยากชูตนะ <laughs> จะวิ่งหาช่องครับ เจเลนบาร์แม่งก็ปิดดีเหลือเกิน
By two. Here's Hayward.
เอาไอ้ โอ้ยอะไรกันวะ โอ้มึงปิดยังไงวะ โดนชูแสกหน้าเฉยเลยวะโอ้ตายตาย
Staples Center competition we're seeing so far. After regulation, the stalemate, and we'll see now how these two teams and all fueled up and ready to go to overtime basketball here, brought to us by Gatorade.
คุสมา
Let's check out who's on the floor.
มาดิปิดดีนะกับมึงหืแม่งปิดซะกูชุดไม่ลงเลย
Down to his side, there at the backcourt. Williams is out there with Hayward. And it's Horford in at the five, roaming the paint.
โอ้โหแล้วเป็นผมที่หลุดเองครับ นิดเดียวครับ
Back to A I.
โดนกู โอ้โหเหี้ยน่าลงจัดอะ
The Celtics shooting has been just
คือลูกมึงควรลงอะแบบเนี้ย
fifty-six percent.
โอ้โหโดนสามครับเฮเวิร์ดแล้วมันกลายเป็นนำเลยครับ
Necessary bucket, and Hayward's the one who goes out and gets it for him.
The Lakers trail. A I outside.
มา เออ มา แลกกันมา
Ball against Irving.
โอ้โหไม่ถึงนะแหมถ้าถึงนะมึง
Overtime in full swing here at two minutes off the clock. And the shot.
โอ้โหลอนโซ่มึงเอาไม่อยู่เหรอวะโอ้
Look at how
James kicks to A I. Nice passing here by Los Angeles.
โอ้โหลงแล้ว ดีโอ้โหนึกว่าจะไม่ลงครับ ปล่อยก่อนด้วยครับเมื่อกี้ เอาว่ะ เสมออีกแล้ว
McGee the pass to Ball. A I with it.
เสร็จกู
Deep three-point range.
โอ้โหเย็ดแม่ไกลไป
Tries again. Good.
เออ เอาเว้ย แม่ เอาเว้ย แต้มนำเว้ย
Pass to Hayward. In the corner, Irving with it. Picked by Williams. Off the pick, Irving shoots.
เอาทำไมโดนโธ่เอ้ย ลอนโซ่มึงอะไรของมึงวะ
There.
อู้
And you got
เสร็จกู
A I outside. Oh, and he had a chance to win it right there, but couldn't get it to fall.
โอทีอีก แล้ว
And so we are. This one has been extremely tight.
Here we go.
Great action all game long. You see now fatigue guys play. So it's the Celtics picking up the win.
เอาไอ้ เหี้ยแล้วเอากูออกเว้ย quarter สาม
A double overtime game can really take its toll on the players, and after this one, the officials, the fans,
เอา โอที ว่ะแม่งปล่อย ให้กูนั่งพักยาวๆแล้ว เปิดมาเกมแพ้คืออะไรวะไอ สัตว์นี่สันดาน
everyone's gonna have to take a, uh, a needed rest.
เสียและสันดานเสียและแบบนี้
No doubt. I mean, when you have to dig that deep
อะไรวะแล้วมันใช่ เรื่องที่กูควรจะมาแพ้ไหมเนี่ย
and play with that much determination to get a win, it was earned.
โอ้ อะไรของ
And I tell you what, they've got to feel really good about themselves
มึงวะ เอาแล้วคือ เมื่อกี้ โอที หนึ่ง โอ ทีสอง
for fighting through.
โอ ที
Thank you for joining us. That'll do it for now.
แล้วแล้ว quarter นี้คือแม่งให้กูนั่ง พักแล้วคือยังไง
For David Aldridge, Greg Anthony, and Chris Webb,
คือให้กู ลงมานาทีสุดท้ายก็ได้
this is Kevin Harlan
ให้กูได้ช่วยทำอะไร หน่อยนี่มึงให้กูนั่ง
thanking you for watching the N B A on two K Sports.
ยาวๆแล้วเปิด มาแพ้ห้าแต้มคืออะไรวะ
Everyone.
โอ้ ไอ้นี่มึงทำแบบนี้ไม่ได้นะ
A I, press is asking for you.
Yo.
Can you uh, answer some questions real quick?
All right, thanks, Charlie. I'll be there in five minutes.
มึงจะถามสตรีอะไรอีก
All right, I'll see you in the conference room.
อ่ะโอเคก็นั่นแหละครับเดี๋ยวมีสัมภาษณ์ตอนท้ายครับแล้วก็เดี๋ยวลาไปตรงนี้เลยครับโอ้แม่งคือเป็นอะไรที่ไม่ควรแพ้นะโอ้ ไอ้ห่ากูส้นตีนว่ะแม่พูดถึงแล้วยังเซ็งโอ้ช่างแม่งไปครับเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะเป็นนี่นะครับชิคาโกบูลโตรอนโตนี่นะครับเพราะว่า ฝั่ง East เนี่ยละฝั่งฝั่งฝั่ง East เนี่ยคือเราจะเจอแค่ทีมละครั้งครับซึ่งเนี่ย East รัวๆเลยครับเดี๋ยวคลิปหน้าก็เนี่ยครับออกนอกบ้านกันรัวๆครับไปเยือนชิคาโกเยือนโตรอนโตเยือนดีทรอยต์เยือนนิวยอร์กครับเยือนมิลวอกกี้ แล้วก็ไปเจอบรุกลินเนตอีกนะครับก็ยาวๆไปครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแต่เพียงเท่านี้ก็เลยแล้วกันนะผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะกดติดตามได้นะเพื่อมีตอนใหม่ๆจะได้มาอัปเดตกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ ลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะผมสวัสดีครับ เอาละครับก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดติดตามเพจของผมไปด้วยนะครับผม Ody เอ็น บี เอ ทู เค นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะครับผมอย่าลืมกดไปกดไลค์กันด้วยนะครับผมขอบคุณครับ